เต้าหู้หมูสับสูตรเชฟบุ๊คทำง่ายอร่อยด้วยวัตถุดิบก็จะมีเต้าหู้ไข่ครับเนื้อหมูสับและก็หอมแดงสับครับนี่คือเคล็ดลับนะครับใช้หอมแดงจะเข้ากว่าใช้กระเทียมครับแล้วก็ต้นหอมซอยครับเริ่มจากนำเต้าหู้ไข่นะครับมาทอดในน้ำมันแบบไม่ต้องชุบแป้งนะครับทอดให้เหลืองกรอบแบบนี้เลยนะครับผมหลังจากนั้นนำมาพักไว้ครับเราจะมาทำซอสกันครับตั้งกระทะนะครับวันนี้ผมใช้กระทะเชฟบุ๊คนะครับนำเข้าจากประเทศเกาหลีครับแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยตามด้วยหอมแดงสับนะครับผัดหอมแดงพอเริ่มสุกนะครับหลังจากนั้นใส่เนื้อหมูสับลงไปนะครับรวนหมูสับให้สุกประมาณ 80% เลยครับผมแล้วเราก็จะเริ่มปรุงกันนะครับเริ่มจับน้ำมันหอยก่อนเลยครับ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวเล็กน้อยครับผมหลังจากนั้นก็จะเป็นน้ำตาลนะครับสำหรับซอสราดแบบนี้จะออกหวานนิดๆนะครับจะเข้ากับเต้าหู้ได้ดีนะครับเลยต้องใช้หอมแดงอย่างที่บอกเคล็ดลับตอนแรกใส่น้ำลงไปเล็กน้อยนะครับรอจนหมูสุกได้ที่นะครับเดี๋ยวเราก็จะแต่งสีสวยๆด้วยซีอิ๊วดำอีกสักนิดนึงนะครับต้องบอกว่าดูง่ายๆแบบนี้แหละครับแต่บอกเลยว่าเสร็จแล้วครับผมหลังจากนั้นเราก็จะนำไปราดในเต้าหู้นะครับที่เราพักเอาไว้ครับราดแบบนี้เลยครับแล้วก็โรยหน้าด้วยพริกไทยกับต้นหอมอีกนิดหน่อยก็เสร็จแล้วครับเต้าหู้หมูสับสูตรเชฟบุ๊คทำง่ายอร่อยด้วยนะครับ